หน้าเปลี่ยนไปเลยอะพี่กี่ปีแล้วไม่ได้ได้คลิป ซ่องได้ไหม ฮัน อืม
อืมอยู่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 ตืบตืบตืบ ตืบตืบโลกนี้จมน้ำเนี่ย อืมอืมตืบ
กุ้มเลยกุ้มเลย
เต็มคอเลย
ตัวนี้ก็ใจเกือบโลนะครับ <laughs> นี่นี่ ไม่ได้ได้คลิปนานอุ้ย พี่ปักตองอะ เป็นเยอะล่ะ ไอ้รถเปลี่ยนเยอะไม่หยุด <laughs> นายไม่วันนี้พี่ หน้าเปลี่ยนไปเลยอะพี่กี่ปีแล้วไม่ได้ได้คลิป ซ่องได้ไหม เชื่อไปนะ ไปไหนติดโควิดอยู่ <laughs> เกินกลอง โอ้ตาไม้อันนั้นด้วย ใจเงี้ยนะเงี้ยใส่ ติดหญ้าได้เลยอ่ะ ไม่ตั้งกันก่อนอ่ะ ตอนลงน้ำมันไม่กว่าใจนะ มันมาใจตอนกลางๆ ดีแหละติดหญ้า ไม่เลยไม่กัดเลยไล่ไม้เลย นานแล้วมาไม่ได้ตอก ฮัน อืม ฮัน อืม อะไรพี่
เยี่ยวเยี่ยว
ฮะ ไปเหลือไม่เหรอ
ไปดิ
ไม่อยู่เลย
ดูตรงไหนเนี่ย
กัดไม่โดนเลย
วัน
อ่ะ ไม่ได้ตอกนานหรอกฝีมือให้ไหม
โอเคไป นี่มือลูกมัน
มันเนี่ย
มา
ลูกกรอกเลย คว้องมันไม่อะ ลองเงียบกับยางหน่อยไหม เหนียวเบ็ดกูน หรือกูเป็นตากล้องอยู่ มันตกใจเลยเหรอ ไม่ใช่ ห้องมัน ตัวเนี้ยลาวโลได้อะไรเงี้ย ฝีมือทุนไปเลยเหรอ อือ สัตว์เบ็ดเงี้ยจนต้นไม้ละ ติดต้นไม้ ฮะ กรอจ้าจ้าเดี๋ยวก็รุด เนี่ยติดต้นไม้จะได้อะ ตีสูงเร่ง กรอจ้าจ้าเลยมันต้องมันต้องดีดเลยมันกรอมาเรื่อยๆอ้าวตีน้ำเลยเลย
เพื่อ
เอาเอามาเอาง่ายมา <laughs> เรียบร้อยเลย เอาตื้อ
ไม่ลงเลย
วิ่งเนี่ย
ไม่วิ่นติดอามันเลย
ตาเวทมีอะไรเกี่ยวที่นี่
อัน
อ่าน สุดเรียบแบบพี่ มากูตีเองตรงนี้ โดนแล้วโดนแล้ว
เอาว่าบุ้งไปแกงก็มันปลาไปว่า
เอาปักบุงก่อนนะ <laughs> ตึงปลาก่อนเอาไป
มัน
ได้ไหม ไม่ เอาติดลาว อืม เติบเติบตีนี่เติบ ตัวเติบเลยเหรอ อืม เดี๋ยวปักบุง เนี่ยได้หรอพี่
ฝากไว้ตามบ้าน
ฮะ
ฝากไว้ตามบ้าน
ไม่ ป่าไปตำบ้าน ไม่ไม่ได้เด็กวันนี้
ในกู้นี่เอาไหมดิ
มีคนมา
ไม่
กันเลยพี่กันเลยกันเลย
มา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  มา
อยู่มาวะ
อยู่ไหม อยู่อยู่อยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
โดดโดด
เดินเลย
อย่าลุดนะ ไอ้กูไปนะ อย่าไป
ลงลงแวว
ทำเพื่อพี่กันดิ ป่าปัญญานู ฮะ อ่ะ หวานก้าวเลี้ยว ไอ้กูบ้างอะ
ฮะ
ไอ้กู ทำเรือพี่ ปลาอยู่เรื่องไม่เหรอ
อยู่
ไม่ดินเลย
เดี๋ยวนะเราเลือกยัง
ลงเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ตัวเยอะนะ
อืม
เอ้าลงตุนตะกิดละ มือ เอ๊ะแต่มันติดไปปัญญา กูต้องใต้หน้าแรงนะ
ฟันเหมือนยกเลย ปลาอยู่ไหม
ไม่รู้แต่จะเปียกคุยไหม
ไม่ไปลงแววเนี่ย
จะเปลือย กล่องเพิ่งล้อกันละ
อืมอยู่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 ตืบตืบตืบ ตืบตืบหลอกนี่จมน้ำเนี่ย อืมอืมตืบ
กุมเลยกุมเลย
เต็มคอเลย ใจด้วยใจด้วย
โอ้ได้กุมตาเปียก นี่ ตัวนี้ไม่พี่เอกเตโดด
มันระตาเต่านี่อัน
นี่นะครับทุกคน ได้แล้วครับ ตัวนี้แน่นอนเดียพี่ตอกเกลือปลาโดดนี่ ลงทุน โดดน้ำลงไปเอาเลยนะ กัดกอบยางนะครับตัวนี้ ไม่หาป้า นี่ กัดกอบยาง
เต็มคอ
เต็มก้อ จงใจนานแรงกันนะอย่างนี้นะ
อืม
ไม่ได้ตอกนาน เติมนักตัวนี้ ใส่โลได้นะครับ ไปตามไปดูบาวปี้กัน
เอาลาว
<laughs> ได้เลยล่ะ โอ้เติบทีนี้ อืมแลกกันเบ็ดอ่ะ เอ้ย ปลาอะไรพี่ ไม่ดิ้นเลยปลามึง
ไม่เล่นไงเล่น
ตายเลยอะมันแรงเลยอะ โอ้ เติบอืม มอเติบไปแล้ว ปักบุง ตายเลยอะ ฝีมือไปได้เม็ดนะ
ใส่การ์ดข้างๆไหมนะ
หืม
ใส่การ์ดวะ
มันการยังอยู่อันเดียวเลย
ยังยังยัง
<laughs> ว่าเลยแต่ติดหญ้าไม่หยุด การยังอยู่อันเดียว หับอ่อนนิ้วอะไรเนี่ย โอเคนะครับวันนี้ครับต้อนรับบ่าวพีกลับมาช่อง YouTube ได้ปลาจอหนึ่งตัวนะ แต่ว่าบ่าวพี ตอกไม่ได้ <laughs> ได้แต่ปัก <laughs> นี่
ปักเต็มหม้อ
อืม ตัวนี้ก็ใช้เกือบโลนะครับ <laughs> นี่นี่ ไม่ได้ใต้คลิปนานอุ้ย บ่าวพีว่าไม่ได้ใต้คลิปนานไอ้กล้องแล้วนี่ ก็โอเคนะครับวันนี้นะก็สรุปว่ามาตกปลากับบ่าวพีนะครับ ก็ได้ปลาจวนหนึ่งตัวนะ ปีได้สักตัวไหมไม่ได้แต่ปัก
หมายปักเต็มหม้อ
<laughs> ปักเต็มหม้อ ก็มีอยู่ตัวนึงนะที่เกือบได้ไป เหมือนกับว่ามันกัดไม่โดนนะ แต่มันก็โดดไปเลย ตัวเดียวก็ของผมนะ
เอาอยู่
<laughs> โอเคก็สรุปว่าได้ปลาหนึ่งตัวนะครับวันนี้ ก็ไว้เจอกันใหม่ลาคลิปหน้าวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ <laughs> สุดยอด <laughs> เฮ้ยเล่นตัวทับ เอออืมส่งงานเจ้าแล้ว ว่าเลี้ยวให้ไปได้นานติดเจ้าอยู่นี่เอง <laughs> ไปไป